แล้วก็ตั้งใจจะโทรเนี่ย อยากจะให้บอกว่า ก้าวข้าม ตรงนี้ให้ได้พูดให้ได้นะฮะคือมันอาจจะไม่ใช่วัฒนธรรมนะครับไม่ได้วัฒนธรรมของการกอดพ่อแม่ก็ให้กอดนะฮะจริงๆผมก็ไม่ใช่วัฒนธรรมเพราะว่าพ่อเป็นคนจีนแต่เราก็ไปกอดได้มีโอกาสกอดก่อนใช่ไหมคือไม่มีกอดกอดใครไม่มีอุ่นที่ที่จะเท่ากับพ่อแม่เรา กอดนะไปกราบเท้าไปไหนเงี้ยไปทำซะก่อน ก่อนที่เราจะไม่มีโอกาสเพราะเราดูแลคนอื่นเยอะแยะมากมายนะพยาบาลผู้ป่วยเต็มไปหมดเลย ที่สำคัญที่สุดต้องดูแลพ่อแม่เราให้ได้แล้วพลังนะผมเชื่อว่าพลังจะมีทุกคน จะมีแล้วถ้าเกิดว่าสังเกตสิครับเวลาที่เรามีความทุกข์นะฮะไปนึกถึงไปไปอะไรที่เกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่พลังกลับเข้ามาอัตโนมัติเพราะว่าแหล่งพลังงานที่สำคัญที่สุดของเราเนี่ย มาจากพ่อแม่ นะครับแต่เราไม่ค่อยได้กลับเข้าไปหาแหล่งพลังงานผมเนี่ยเวลาไปไหนผมก็จะพาแหล่งพลังงานของผมไปด้วย <laughs> ผมก็จะรู้สึกผมก็มีพลังอยู่ตลอดเวลานะครับอันนี้ก็ฝากเอาไว้นะครับเอาล่ะ หรือมีท่านใดอยากจะมาแชร์หรือไหมฮะ มีไหมอ่าเชิญนะครับอ่าน้องก็อยากแชร์อ่าเราก็เปิดเวทีให้นะครับเชิญนะครับ เชิญเลยครับ
ก็จริงจริงๆแล้วเมื่อกี้ก็ยอมรับว่าโกหกอาจารย์ว่าโทรหาแม่ เพราะว่าทางเหนือเนี่ยเขาจะถือนิดนึงว่า ถ้าเกิดลูกไม่เคยทำอะไรแล้วอยู่ๆไปบอกอย่างเงี้ยค่ะมันเหมือนเป็นลาง <laughs> ก็เลย ก็เลยไม่ไม่กล้าโทรหาแม่ แต่วันนี้มีน้องมาด้วย น้องสาวก็เป็นพยาบาลอยู่โรงพยาบาลเดียวกัน ก็อยู่กันตามภาษาพี่น้องมันมีทะเลาะงงแงงงแงงกันบ้าง เมื่อกี้น้องก็เข้ามากอดแล้วน้องก็บอกว่า รักพี่นะดีใจที่ ได้เกิดเป็นน้องพี่อะไรเงี้ย แต่ว่าชาติหน้าขอสัญญาว่าจะเกิดเป็นน้องพี่อีก <laughs> เราก็เราก็ไม่ไม่เคยได้ยินคำนี้จากปากน้องอะค่ะ แต่ว่าการกระทำที่เขาทำให้เรานี่ก็คือรู้รู้อยู่แล้วว่าเขารักเราอะไรเงี้ยค่ะ
โอเคครับขอเสียงปรบมือนะครับชื่อคุณอะไรนะครับคุณอะไรนะชื่อคุณอะไร คุณอนุสานะครับอ่านะครับเดี๋ยวให้สายรัดข้อมือเปลี่ยนนิสัยนะครับอ่าหนึ่งเส้นก่อนแต่เดี๋ยวจะบอกให้ไม่ใช่ว่านิสัยไม่ดีนะนิสัยดีแต่เดี๋ยวจะให้เดี๋ยวมีมีให้อีกนะครับก็ขอบคุณมากๆเลยอันนี้เป็นประเด็นที่สำคัญนะครับผมเคยไปที่อุบลราชธานี แล้วเคยให้ทำเรื่องนี้ปรากฏว่ามีครอบครัวหนึ่งครับเป็นพี่น้องสามคน เข้ามาผมบอกว่าถ้าใครไม่ทำนะเดี๋ยวผมจะขึ้นมาทำบนเวทีก็ไปทำกันก็บอกบอกบอกชมกันบอกรักกันนะครับแล้วเด็กเขาก็ส่งข้อความมาทาง Facebook เขาบอกว่าเขาโตกันมาเนี่ยเขาไม่เคยรู้เลยว่าพี่น้องเขารักเขา คือไม่เคยพูดนั่นคือวัฒนธรรมไทยซึ่งเราต้องเปลี่ยน เราไม่ค่อยแสดงออกถึงความรู้สึกฝ่ายดีฝ่ายกุศลนะนึกออกไหมฮะเราชอบแสดงออกถึงความรู้สึกฝ่ายที่ไม่ดีฝ่ายอกุศลแล้วตอนนี้เรากำลังทำให้ตรงนั้นมันกลับขึ้นมาเป็นวัฒนธรรมหลักของเราซึ่งไม่ได้ต้องเปลี่ยน เพราะฉะนั้นผมต้องบอกว่ารักใครชอบใครบอกเขาเลยบอกพ่อบอกแม่นะกราบกอดหอมอะไรทำไปเลยครับแฟนเราลูกเราทำไปเลยดีที่สุดแล้วฮะแล้วคนใกล้ตัวคนใกล้ชิดเราแล้วเราจะรู้สึกว่าเรามีความสุขมากๆนะครับทำไปเลยครับทุกวันชีวิตจะเปลี่ยนเลยครับโลกใบนี้มันขึ้นอยู่กับว่าใจเราเป็นยังไง ใจเราเป็นยังไงใจข้างในเป็นยังไงข้างนอกเป็นอย่างนั้น นี่คือโลกของเรามันคือโลกใหม่ อยากให้พวกเราทุกคนมีโลกใหม่ที่มันมีความสวยสดใสกันทุกคนนะครับเอาละครับนั่นก็เป็น sample บางอย่างนะครับซึ่ง มีอีกไหมฮะมีซุซาซุซาพี่อ้อย จะมีไหมมีไหมครับ มีไหม เป็นช่วงซึ้งนะช่วงซึ้งนะครับอ่ะ ก็อ่า เอาละครับงั้นเราก็ เพราะฉะนั้นไม่ต้องเลยนะครับเอาละครับ ตรงนี้ครับ ในเชิงของทางด้านธรรมะเนี่ย ถือว่าเป็นสิ่งที่ขั้นสูงมากนะครับเมื่อสักครู่เราฝึกเรื่องของมุทิตาจิตนะ มุทิตาจิตนี่ก็คือว่าเป็นข้อที่สามของพรหมวิหารสี่ เมตตากรุณามุทิตาข้อที่สี่คืออุเบกขานะครับมีหลายๆคนที่เกิดมาแล้วเนี่ยกลายเป็นมนุษย์ใจเป็นพระพรหม นะพระเจ้าอยู่หัวชัดมากพระพรหมพระโพธิสัตว์ เมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาชัดเจนครบถ้วนนะครับของเราส่วนใหญ่เรามีสองข้อแรกเมตตากรุณาวันนี้เราฝึกเรื่องมุทิตาจิตชื่นชมยินดีพูดจาดีๆนะครับกับคนใกล้ตัวกับคนที่อยู่ในชีวิตของเราอันนี้สำคัญข้อที่สามข้อที่สี่ทำได้ยากนะครับภาษาธรรมะเรียกว่าการวางอุเบกขาแห่งจิต คือการวางใจให้เป็นกลางผมใช้ภาษาของผมว่ารักษาความเป็นรักษาความเป็นกลางของหัวใจนะครับเกิดอะไรขึ้นปั๊บยังไม่ต้องให้คะแนนไม่ชังไม่ชอบ นะหลายๆคนบอกเจอนี่ก็ไม่ชอบอันนี้ก็ไม่เอาคือเป็นคนประเภทแบบ ชังชอบตลอดเวลาเดี๋ยวผมลองให้ทำแบบทดสอบง่ายๆนะครับลองให้แต่ละท่านเนี่ยมองหน้าเพื่อนๆที่ร่วมร่วมสัมมนาด้วยกันเนี่ยห้าคนครับลองมองหน้ากันนิดหนึ่งได้ไหมครับห้าคน มองหน้ากันมันยังไม่ต้องคุยนะมองเฉยๆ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 นะฮะ เอาละครับ คำถามก็คือว่า คำถามนะฮะ ทันทีที่ตาเห็นรูปปั๊บนะฮะนี่คือการทำงานของจิตนะครับเมื่อกี้เราทดสอบการทำงานของจิตตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงนะครับเนี่ยอายตนะหกทางปั๊บเนี่ยเมื่อสักครู่นี้เราเห็นหน้าเพื่อนห้าคน เราให้คะแนนหน้าเพื่อนห้าคนเท่ากันหรือไม่เท่ากัน ใครบอกว่าเท่ากันใครบอกไม่เท่ากันยกมือครับไม่เท่ากัน อ่าครับใครบอกว่าให้คะแนนเท่ากันยกมือครับเท่ากัน ยกมือนะครับครับหลายๆท่านใครไม่ได้ยกมือครับยกมือ อ่าโอเคนะครับท่านที่บอกว่าให้คะแนนเท่ากันลองมองใหม่ได้ไหมครับ ลองลองมองหน้าใหม่ห้าคน อ่า นะครับถ้าเราสังเกตดูดีๆนะครับทันทีที่ตาเห็นรูปปั๊บหูได้ยินเสียงนะครับลิ้นรับรสลิ้นรับรสครับ กายสัมผัสจิตรับรู้เนี่ย นะครับโดยไม่มีไม่มีเหตุผลใดๆทั้งสิ้นครับเราจะให้คะแนนไม่เท่ากันนั่นคือการทำงานของจิตจิตของเราส่วนใหญ่จะไม่เป็นกลาง นะครับมองหน้าคนปั๊บเนี่ยห้าคนสิบคนอย่างผมยืนอยู่เนี่ยผมยืนอยู่บนเวทีเนี่ยผมเห็นหน้าคนหน้าคนร้อยกว่าคนเนี่ยคะแนนไม่เท่ากันนะครับโดยไม่มีเหตุผลคนนี้หน้าตารับข้าวรับน้ำหน่อยยิ้มหน่อยฟังแล้วยิ้มไปแล้วก็คะแนนมันก็ให้อ่ะคนนี้นั่งนั่งไปแล้วแบบว่าเบื่อจังเลยเมื่อไหร่จะจบอะไรอย่างเงี้ยนะฮะคะแนนมันก็จะน้อยนี่คือนี่คือการทำงานของจิตเป็นจิตที่ติดสินบนแต่เราพยายามที่จะรักษาความถ่างไว้ให้มันเยอะสมัยก่อนมันจะเยอะมากเลยชังชอบชังชอบสังเกตไหมครับเจอนี้ปั๊บชอบอันนี้ไม่ชอบนะฮะนี่คือการทำงานของจิตแต่ว่าในหลักของการปฏิบัติธรรมต้องรักษาความเป็นกลางของหัวใจนั่นคือการวางอุเบกขาไม่ให้คะแนนไม่ติดสินบนนะครับคนนี้หน้าตาเหมือนแฟนเก่าอ่าคะแนนเยอะคนนี้หน้าตาเหมือนเจ้าหนี้คะแนนน้อยนึกออกไหมฮะโดยไม่มีเหตุผลนะนะฮะแล้วลูกค้าเดินเข้ามาคนไข้เดินเข้ามาลองสังเกตตัวเองนะครับสังเกตใจนี่คือการปฏิบัติธรรมนะครับสังเกตใจตัวเองโดยไม่มีเหตุผลครับ คนไข้เดินเข้ามาคนไข้คนนี้หน้าตาแบบน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูคะแนนเป็นไงฮะ คะแนนได้เยอะคนนี้คนไข้คนนี้เข้ามาเรื่องมากจังเยอะเยอะเป็นไงฮะ คะแนนเป็นไงฮะคะแนนลดเลย นี่คือการทำงานของจิตแต่ว่าผมอยากจะฝากว่าทุกจังหวะการทำงานของเราเนี่ยเราฝึกตรงนี้ได้ครับคือเข้าใจว่ามันเป็นธรรมชาติแต่อย่าอย่าให้มันเยอะมากอย่าให้มันถี่มากชังและชอบให้มันอยู่ตรงกลางและให้ช่องมันแคบลงเรื่อยๆแล้วมันจะมาอยู่จุดหนึ่งครับที่มันเป็นจุดสมดุลของจิตที่มันจะไม่ให้คะแนนมันจะเท่ากันเลยตอนนี้ผมว่ายังทำไม่ได้ครับผมเห็นหน้าเนี่ยร้อยกว่าคนคะแนนมันขึ้นมาเองโดยอัตโนมัติเนี่ยแต่ละคนจะมีหน้าตรงหน้าผากอยู่นะครับ นะมันจะมีคะแนนอยู่นะเป็นอย่างนี้ครับ อันเนี้ยแต่ว่าหลักของการที่เราจะเอาสนิมใจออกให้ได้นะครับ เอาความโกรธแค้นความอาฆาตพยาบาทความไม่พอใจออกจากหัวใจของเราให้ได้เนี่ยจะต้องฝึกรักษาความเป็นกลางของหัวใจมองทุกคนเท่ากัน เท่ากันหมด ไม่ชังไม่ชอบเท่ากันหมดเสมอภาคให้ได้ต้องฝึกผมก็พยายามฝึกอยู่นะครับบางทียกตัวอย่างสมัยก่อนเป็นเยอะมากเลยจะมันจะเห็นใจมันตุ้มๆเลยนะครับคนมาขอลายเซ็นและแบบขอนู่นนี่นั่นเยอะมากแล้วบางทีดูหน้าแล้วเราแบบโง่เฮงแบบนี้ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ใจมันให้คะแนนเองบางคนเดินมาแล้วหน้าตาแบบหน้าตาเขารับข้าวรับน้ำพูดจาดีเอ้าเราก็ให้ไปแล้วก็ใจอ่ะมันจะสังเกตใจตลอดตอนเนี้ย เสมอกันหมดบางบางคนเดินมาชมแต่ก่อนจะแบบอุ้ยใจมันจะพองบางคนเดินมาตำหนิติปั๊บใจมันจะฟีบมันจะหดลงมามันจะเห็นการทำงานของใจซึ่งไม่เป็นกลาง เป็นไหมครับ เป็น แต่ต้องพยายามครับเพราะว่าทุกอย่างเท่ากัน นะคำชมคำติเท่ากันผ่านหมดผ่านหมดอนิจจังหมดตอนนี้ไม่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 มองหาแล้วฮะคนมาชมก็เฉยคนมาติเราก็เฉยเราพยายามที่จะวางอุเบกขาไว้ให้ได้นะครับก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ หลักต่อไปครับในการที่จะเอาสนิมใจขัด ขัดสนิมใจออกให้ได้นะครับ ก็คือจะต้องให้เวลากับตัวเองนะครับมีเวลาให้ตัวเองสื่อสารกับหัวใจตัวเองสวดมนต์นั่งสมาธิเดินจงกรมให้ได้ให้เป็นกิจวัตรประจำวันให้เป็นนิสัยใหม่ของเรานะครับในเมื่อทุกวันเรามีเวลาอาบน้ำชำระกายแล้วเราต้องจัดเวลาให้ตัวเองภาวนาชำระใจเมื่อสักครู่พี่ประธานเดินมาถามบอกว่าเนี่ยอยากทำแต่ยังตั้งท่าไม่ได้สักทีหนึ่งผมก็แนะง่ายๆบอกว่าก็เริ่มต้นวันละห้านาทีก่อนได้ไหมครับ ยี่สิบสี่ชั่วโมงขอห้านาทีได้ไหมให้ตัวเองอ่ะต้องอธิษฐานจิตอย่างนี้ด้วยนะครับบอกว่าขอให้เราเป็นผู้ที่มีวาสนาบารมี ในการที่สะสมบุญในบุญใหญ่ให้ได้ให้กับตัวเอง อย่าอย่าเอาอย่าเอาแต่ใช้เวลาตัวเองกับเรื่องข้างนอกอันนี้เป็นบุญที่เราไปไหนเอาไปได้ด้วยครับแต่บุญอย่างอื่นนะครับในการทำบุญตักบาตรให้ทานนั่นคือบุญนอกหมดเลย นั่นคือบุญนอกนี่บุญใน บุญในใหญ่กว่าบุญนอกบุญนอกทำแล้วลืมไหมครับ จำได้ไหมไปทำอะไรมาบ้างครับเนี่ย ลืมแต่บุญในไม่มีวันลืมครับบุญในเนี่ยมันเป็นการเปลี่ยนแปลงนิสัยของตัวเอง ทำปั๊บมันจะได้กับตัวเองไม่มีวันลืมบุญนี้เป็นบุญที่จะส่งเราในดวงจิตสุดท้าย จิตดวงสุดท้ายจะได้จากบุญนี้ สำคัญและมีพลังมากนะครับ ต้องให้เวลากับตัวเองนะครับ อธิษฐานอย่างเงี้ยได้ว่าขอให้เรามีวาสนาบารมีขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายนะครับเปิดทางให้เราให้เรามีโอกาสที่จะสะสมบุญใหญ่ให้ได้นะครับ ข้อต่อไปครับ เราจะเอาสนิมใจออกนะฮะ ให้ให้ชีวิตสัตว์เนี่ยเป็นทานไถ่ชีวิตเยอะๆแล้วเราจะมีความรู้สึกเราจะรักสรรพสัตว์ทั้งหลายและเราจะรัก มนุษย์ทั้งหลายด้วยเราจะมีความรู้สึกเออเราก็เป็นพวกเดียวกันสัตว์ทุกคนรักตัวกลัวตายเหมือนกันหมด เพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรจะไปโกรธเขาไม่ควรไปเกลียดเขาไปอาฆาตพยาบาทเขาเราจะสามารถที่จะให้อภัยเขาได้นะครับอันที่ทำบ่อยๆเราจะมีความรู้สึกรักมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นะครับข้อต่อไปครับระลึกถึงมรณานุสตินะครับสมัยพุทธกาลพระอานนท์ไปทูลถามพระพุทธเจ้าว่าเนี่ยข้าพุทธเจ้าระลึกถึงความตายวันละเจ็ดครั้ง พอไหมพุทธเจ้าค่ะพระเจ้าตรัสว่าไงครับ ไม่พอต้องระลึกถึงความตาย ทุกลมหายใจ นึกถึงว่าถ้าเราขาดลมหายใจไม่ถึงห้านาทีปั๊บเนี่ยชาติหน้ามาถึงแล้ว พรุ่งนี้ไม่มาแล้วนะฮะพรุ่งนี้ไม่มีแล้วชาติหน้ามาแล้วเพราะนั้นระลึกถึงมรณานุสติเราก็ตายเขาก็ตายต่างคนก็ลงหลุมหมดทุกคนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะเก็บเขาไว้อยู่ในบัญชี แบล็คลิสต์ ของเราให้อภัยไปเลยให้อภัยไปเลยนะครับดีกว่าทุกคนน่ะลงหลุมเหมือนกันหมดจะช้าจะเร็วสังเกตดูดีๆนะครับตอนนี้คนที่ลงหลุมเนี่ยใกล้ตัวเราไหม ใกล้นะ สมัยก่อนมันจะเป็นคนคนวงนอกอ่ะ เดี๋ยวนี้เป็นคนวงในนะ จริงไหมครับ เป็นนะคนในครอบครัว คนใกล้ตัว คนที่เรารู้จักมักคุ้นทั้งนั้นเลย เนี่ยยิ่งชีวิตเรามากขึ้นเรื่อยๆ ก็แล้วแต่ว่าแจกบัตรคิวจะเป็นใครจะเป็นรายต่อไป รวมถึงเราด้วยจริงไหมครับ อ่ะ ถามคำถามง่ายๆตรงๆครับ อายุขัยเฉลี่ยของมนุษย์ในยุคปัจจุบันกี่ปี กี่ปีครับ ห้าสิบน้อยไปหน่อยไหมครับ เจ็ดสิบห้าปีนะ อายุขัยเฉลี่ยใช่ไหมครับ นี่คือความจริงนะ โอเค บางคนอาจจะเกิน เกินก็ถือว่าเป็นโบนัสไปเป็นกำไรนะ คุณยายผมมา เก้าสิบสี่ ก็แบบกำไรแล้ว โบนัสแล้วนะครับ ที่เหลือนี่คือกำไรหมดเลยนะครับ อ่ะ ถ้าเรา เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบห้า ปีเนี่ย เราลองดูความจริงนะครับ เจ็ดสิบห้า ปีตีมาเป็นสัปดาห์ เท่ากับกี่สัปดาห์ครับ ใช้สมองซีกซ้ายคิด เจ็ดสิบห้า ติ๊กตอก ติ๊กตอก ไม่มีรางวัลให้นะครับ ถูกต้องฮะ ไหนใครตอบ สามพัน กว่า ไหนเก่งมากเลย สมองซีกซ้ายทำงานดีมาก เจ็ดสิบห้า ปีเท่ากับ สามพันเก้าร้อย สัปดาห์ สามพันเก้าร้อย สัปดาห์ ถามว่าเรามีเวลาที่จะใช้ร่วมกันบนโลกใบนี้ วันอาทิตย์ วันเสาร์ สามพันเก้าร้อย ครั้งเนี่ย มากหรือน้อยครับ น้อยมากเลยนะ แล้วสังเกตว่าเดี๋ยวนี้แต่ละอาทิตย์แต่ละอาทิตย์ผ่านไปเร็วไหม เร็วมากเลย แล้วผมบรรยายไปสำรวจโง่เฮงหลายๆคนไปเนี่ย ใช้กันไปหลายสัปดาห์แล้วนะครับ จริงๆ รวมถึงผมด้วยอ่ะ ผมก็ใช้ไปหลายสัปดาห์แล้ว คือเราไม่รู้เลยอันไหนมาก่อนพรุ่งนี้กับชาติหน้านะครับ เรามีเวลาแค่ สามพันเก้าร้อย สามพันเก้าร้อย ลองดูอีกนะ ลองวิ ลองเจาะลึกลงไป ลบเวลาในการนอน กี่สัปดาห์ครับ นอนอะเวลาเราในการนอน เกือบครึ่งเลยเหรอฮะ มันนอนเยอะไปหน่อยไหม หนึ่งในสาม หนึ่งในสาม เท่ากับว่า สามพันเก้าร้อย นะครับ เราลบ หนึ่งพันสามร้อย เท่ากับ สองพันหกร้อย หมายถึงว่าเรา เรา เรามีเวลาจริงๆ สองพันหกร้อย สัปดาห์เท่านั้น โอ้ย ยิ่งน้อยเยอะเลยเมื่อกี้ สามพันเก้าร้อย เยอะเลยนี่ สองพันหกร้อย ใช้ไปเกือบหมดแล้ว ใช้ไปเกือบหมดแล้วอีกต่างหาก นี่คือความจริงนะ นี่คือจะต้องถึงระลึกถึงมรณานุสตินะครับ พระเจ้าเน้นเรื่องนี้มาก บุคคลใดก็ตามที่ระลึกถึงมรณานุสติ ผมเน้นระลึกถึงตลอดเลย บอกว่าวันนี้ผมพร้อมที่จะตายได้นะ ผมคิดอย่างนี้จริงๆ ผมไม่มีความรู้สึกยังไม่ได้ทำอะไรเลย ทำหมดแล้ว ตายได้ หลายคนบอกว่าจะตายได้ไหมตอนนี้ ยังไม่ได้ยังไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยนะ ยังเป็นอีกเรื่องบัญชีอีกเยอะแยะมากมายเนี่ยยังยังไม่พร้อม อันนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้องระลึกถึงตลอดเวลามรณานุสติ พร้อมไหมครับวันนี้ถ้าเราบอกว่าเหมือนกับสึนามิเข้าอ่ะ ที่ญี่ปุ่นอ่ะอีกสามชั่วโมงสึนามิเข้า พร้อมไหมครับ พร้อมที่จะไปไหม พร้อมไหมยัง ทำครบหมดหรือยังครับ ยัง ยังค้างอีกเยอะเลยมองหน้าหลายคนยังไม่ได้ทำอะไรเลย <laughs> เตรียมไว้แล้ว เดี๋ยวผมจะมีนะ เดี๋ยวผมจะมีสไลด์สุดท้าย แต่อันนี้สำคัญครับ พอเรานึกถึงนี้ปั๊บเนี่ย เราก็จะไม่ติดใจติดค้างกับใครก็ตามบอกมันไม่มีสาระเลยที่เราจะไปโกรธแค้นใคร มันเป็นเรื่องจิ๊บจิ๊บจอยจอยเท่านั้นในแต่ละเรื่องเนี่ยนะครับ แล้วก็ข้อต่อไปครับสำคัญมากนะครับ ประกาศให้อภัยให้อโหสิกรรม จริงๆแล้วเนี่ยก่อนที่เราจะขออโหสิกรรมต่อผู้อื่นนะครับ เราจะต้องประกาศให้อโหสิก่อน ผมเนี่ยมีบทสวดมนต์ที่ได้มาจากพระอาจารย์ภาสกรภาวิไล ดีมาก ให้อโหสิ ให้อโหสิ ให้อโหสิครับ เราให้ก่อนแล้วเราก็ขอ ให้อโหสิกับคนที่มาทำให้เราขุ่นข้องหมองใจ คับแค้นใจทุกอย่าง ให้ให้เรื่อยๆครับ เพราะว่าในการใช้ชีวิตของเราแต่ละวันมันจะต้องมีการกระทบกระทั่งตลอดเวลา ให้บ่อยๆ ให้เสร็จแล้วเราก็ขอ แล้วเราไปล่วงเกินใครปั๊บเราก็ขออโหสิด้วยนะครับ อันนี้สำคัญ เมื่อสักครู่ทำไมผมให้แต่ละท่านทำสามข้อรู้ไหมครับ ข้อที่หนึ่ง ใครก็ตามที่ในชีวิตนี้มีโอกาสได้พูดคำว่ารักพ่อรักแม่ ขอบคุณพ่อแม่ ภาคภูมิใจที่ได้เกิดมาเป็นพ่อแม่ เอ่อ เกิดมาเป็นลูกของพ่อและแม่เราเนี่ย คนนั้นเนี่ยสังเกตเลยครับ จะเป็นคนที่มี power of speech มีคนถามผมบอกว่าทำไมผมพูดอะไรไปแล้วทุกคนฟังหมดเลย ระดับข้างบนลงถึงข้างล่างนะฮะ ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตหรืออะไรทุกอย่างได้หมด สามวันปุ๊บทุกอย่างออกมาหมดเลย ไปไหนทำไมเป็นที่ต้อนรับของทุกคน ผมบอกว่าเคล็ดลับของผมเนี่ยผมพูดเรื่องนี้บ่อยๆ ผมพูดกับพ่อกับแม่ผมบ่อยๆ คือคำที่เป็นมงคลที่สุดในชีวิตนี้ไม่ใช่คำไหนนะ คือคำนี้ เพราะคำนี้ทำให้หัวใจของพ่อแม่บุพการี พลังชีวิตเราเบ่งบานที่สุด เมื่อเขาเบ่งบานแล้วเนี่ยถึงกลับเข้ามาถึงเราได้ดีที่สุด แล้วพรที่ได้จากพ่อและแม่เป็นพรที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด พ่อกับแม่ปู่ย่าตายายให้พรเนี่ยผมได้โชคดีนะครับ คุณแม่ยืนยันได้เลยว่าปู่ย่าตายายให้พรผมมากกว่าหลานคนอื่น ให้พรตลอดเวลาตั้งแต่เราเป็นเด็กเลย แล้วเราก็เป็นคนชอบขอพร ชอบรับ อะไรที่ดีๆเรารับไว้ก่อน อะไรไม่ดีเราเดินหนี โปรแกรมชีวิตเราเป็นอย่างนั้นตั้งแต่เด็กๆ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยใครก็ตามพูดเรื่องนี้ลองดูสิครับชีวิตจะพลิก ต่อไปนี้เราไปพูดอะไรกับใครนะครับ เราจะเป็นคนที่มีวาจาสิทธิ์ คนจะฟังเรา เออ คนนี้พูดแล้วมีน้ำหนัก น่าเชื่อถือ เพราะเราพูดเรื่องนี้กับพ่อและแม่เราแล้ว ข้อที่หนึ่งนะครับ ไม่ให้เชื่อให้ไปปฏิบัติเอาเอง ข้อที่สอง ทำไมผมให้เราไปขอโทษขออโหสิกับบุพการีครับเราครับ เพราะว่าสังคมไทยเป็นสังคมที่ เป็นยังไงฮะ ปกปิดความผิดตนเอง ทำความผิดแต่ไม่ยอมรับผิด เราเห็นไหมในสังคม ไม่กล้ารับผิด อาย เขิน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องเปลี่ยนฮะ ถ้าเรามีความกล้าพอที่เราจะขอโทษขอโหสิกับพ่อแม่เรา เราก็จะสามารถที่จะขอขอโทษกับคู่ครอง สามีภรรยาลูกเราได้ กับลูกน้องเราได้ บางทีเราอัตตาตัวตนใหญ่เป็นเจ้านาย ลูกน้องมาไม่กล้ารับผิดในที่บริษัทผมเป็นฮะ ระดับผู้บริหารพอลูกน้องบอกว่าทำผิดปั๊บไม่กล้า แต่พอเราให้ทำแบบนี้ปั๊บเขากล้าเออพี่ผิดไปแล้ว เนี่ยถ้าสังคมเป็นแบบนี้มันก็จะเป็นสังคมที่แบบเกื้อกูลอลุ่มอล่วยกัน แต่เราต้องเริ่มต้นจากขอโทษพ่อแม่ก่อน แล้วมันจะถึงขอโทษกล้าขอโทษคนอื่น จะได้ไม่เป็นสังคมที่ปกปิดความผิดของตนเอง ไม่ต้องไปตีความตีกฎหมงกฎหมายนี่ไม่ต้องตัวเราเองรู้ว่าทำถูกหรือทำผิด จริงไหมครับ นั่นคือข้อที่สอง ข้อที่สามทำไมครับ ทำไมถึงไปให้คำมั่นสัญญากับพ่อแม่ตัวเอง นั่นคือเรื่องของ self commitment ใครก็ตามที่ให้สัญญากับพ่อแม่บุพการีของเรา และเราปฏิบัติอย่างนั้นจริงๆนะครับ อย่างตอนนี้ผมอธิษฐานจิตกับครูบาอาจารย์ที่ผมผมไปปฏิบัติธรรมมา สิบสอง วัน ก็คือปฏิบัติเข้มในสิบวัน ครูบาอาจารย์ท่านบอกว่าท่านขอค่าครูนะ ขอค่าครู ขอให้ปฏิบัติธรรมอย่างน้อยวันละหนึ่งชั่วโมงถึงสองชั่วโมงนั่งสมาธิ แล้วขอให้อธิษฐานจิตแผ่เมตตาให้ท่าน เราก็ตั้งจิตอธิษฐานแล้วเราก็ทำเราก็ปฏิบัติ เพราะฉะนั้นคนแบบนี้ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ครับ ชีวิตเราทำอะไรประสบความสำเร็จไหมครับ สำเร็จครับ เพราะเรามีความมุ่งมั่น มุ่งมั่น มีคำมั่นสัญญา ภาษาอังกฤษคือ self commitment ต้องมี เริ่มต้นจากที่ไหน จากพ่อแม่เราก่อน เพราะฉะนั้นนี่คือสามข้อนะครับที่ให้ไปทำนะครับ เอาล่ะครับ ทีนี้ ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าเราเกิดมาเนี่ยนะครับ เราจะหาหัวใจของเราให้เจอเนี่ยนะครับ มันจะมีคำถาม สามข้อในชีวิตของเรา เท่านั้นเอง สามข้อนี้เป็นโจทย์ชีวิต ไม่ว่าจะทำอะไร ทำงานอยู่โรงพยาบาลสารภี อยู่องค์กร อยู่หน่วยไหน แผนกไหน สามคำถามนี้จะต้องขึ้นมาตลอดเวลา แต่ก่อนที่เราจะไปถามคำถามที่ลงลงลงเฉพาะในเชิงของการทำงาน หน้าที่การงานธุรกิจเนี่ย ต้องถามคำถามตัวเองก่อน ข้อที่หนึ่ง where are we มีใครได้ถามตัวเองบ้างไหมครับ เกิดมาทำไม จุดอ่อนจุดแข็งของเราคืออะไรครับ ถามไหม เกิดมาทำไมครับ มีคำตอบไหมครับ เกิดมาทำไม เพื่อใช้กรรมหรือเปล่าครับ ถ้าทางจะใช้กันอีกนานนะ <laughs> ดูแล้ว เกิดมาทำไม where are we ทุกอย่างในการเดินในการเดินทางของเรานะฮะ ทุกอย่างเลย ต้องถามข้อที่หนึ่ง where are we เกิดมาทำไม ทำอะไรอยู่ที่ไหน อะไรคือจุดอ่อนจุดแข็งของเรา ของเรา อะไรคือหัวใจของเราครับ อย่างที่ผมบอก เพราะถ้าเราหาหัวใจของเราไม่เจอ เราไม่มีวันเป็นสุข ไม่มีวันเป็นสุขนะครับ ข้อที่สองนะครับ อ่าซึ่งอันนี้อยู่ในกลยุทธ์หน้าน้ำสีขาวและอยู่ในหัวใจสีขาวด้วย ถ้าเราตระหนักว่าเราเกิดมาเนี่ยไม่ใช่เพื่อโกยเข้าสู่ตัวเราเอง ไม่ใช่เพื่อสะสม แต่ว่าเราเกิดมาเพื่อให้เป็นประโยชน์ กับผู้อื่นเนี่ยชีวิตมันจะมีพลังมาก อย่างผมเนี่ยผมบอกว่าทุกครั้งที่หัวใจเราเต้นเพื่อผู้อื่นนะครับ คนถึงไม่เคยเห็นผมป่วยเลย ผมทำงานมาตอนนี้ผมอายุหลายท่านคงจะสงสัยเท่าไหร่ ปีนี้ สี่สิบเจ็ด อายุ สี่สิบเจ็ด นะครับ ไม่เคยป่วยเลยนะครับ ป่วยอย่างมากไม่เกิน สาม ชั่วโมง นะครับ ปวดหัว นอนไม่พอ นอนไม่ถึง สามสิบ นาที นะครับ แต่หลายๆวันนอนได้ครับ สี่สิบ นาที นอน สี่สิบ นาทีแล้วก็อยู่ได้ แล้วก็หน้าตาก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ เพราะว่าทุกถ้าทุกจังหวะการเต้นของหัวใจเราเป็นไปเพื่อประโยชน์คนอื่นเนี่ย มันจะทุกข์ได้ไหมอะ ทุกข์ไม่ได้ มันจะเศร้าไหม ไม่เศร้า มันจะป่วยได้ไหม ป่วยไม่ได้ครับ เพราะเราต้องแข็งแรง แล้วเราจะได้ดูแลคนอื่นได้ อันนี้คือคิดอย่างนี้จริงๆ แต่หลายคนบอกว่าทำไมป่วย ทำไมนู่นนี่นั่น ก็เพราะว่าลองสังเกตดูตัวเองดีๆฮะ ชีวิตเราเอาเพื่อตัวเอง เพื่อตัวเอง เพื่อนั่น เพื่อนี่ self interest แต่ถ้าเรากลับใหม่เนี่ย พลิก พลิกด้านใหม่ พลิกด้าน เดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างนะครับ ผู้นำใหม่การรับใช้เนี่ย ข้อที่หนึ่ง เกิดมาเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะครับ อันนี้ไม่มีอ่า อันนี้ครับผมเป็นตัวอย่าง ตัวอย่างผมเยอะมากเลยนะครับ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับ มีคุณแม่คนหนึ่งพาเด็กชายลูกแก้ว นะ นะ เด็กชายลูกแก้วนะครับ อายุหกขวบ ตอนแรกยังไม่ได้มา บอกก่อนบอกว่าคุณดนัยช่วยไป เจอเด็กชายลูกแก้วหน่อย บอกเป็นยังไงเหรอครับ เด็กชายลูกแก้วผมก็ไม่รู้จักแก ว่าเด็กชายลูกแก้วว่าชอบฟัง บทความที่ผมเขียนแล้วแม่ไปอ่านให้ลูกแก้วฟัง ผมว่าชอบเขียนเรื่องหลอกเด็กนะฮะ โดราเอมอนบ้างอะไรบ้าง แมวหมานกอะไรแล้วก็เขียนแล้วก็จับเรื่องที่มาเขียนเด็กก็ชอบฟัง บอกว่าเนี่ยอายุหกขวบแล้วต้องเข้าเรียนแล้วน้องลูกแก้วไม่ไปโรงเรียนบอกทำไมครับคุณแม่ บอกน้องลูกแก้วขาเขย่ง แล้วก็กลัวโดนเพื่อนล้อ บอกอุ้ยผมไม่เคยพูดกับเด็กเลยนะ ส่วนใหญ่ผมพูดกับผู้ใหญ่ ผมหลอกเด็กไม่เป็นมั้งครับ บอกไม่เป็นไรอ่ะก็ลุงเอ่อคุณดนัยลองไปหน่อย ผมว่าอ่ะลองไป ไปเจอน้องลูกแก้ว ก็ใช้มุกเนี้ยฮะ ประติมากรรมชิ้นเอก บอกน้องลูกแก้ว เราเนี่ยคือประติมากรรมชิ้นเอกบนโลกใบนี้นะ น้องลูกแก้วก็ไม่รู้เรื่อง มันอะไรอะครับ คุณลุงประติมากรรมชิ้นเอกบอกโลกใบนี้ทั้งใบอะมีอย่างน้องลูกแก้วคนเดียวเท่านั้นนะ เป็นอย่างเงี้ย คนเดียวน่ารักอย่างเงี้ย เขาเป็นเด็กฉาดฉานสดใสน่ารัก เพียงแต่เขารู้สึกเขามีปมด้อยขาเขาเขย่ง ใช่ไหมครับ เขาไม่ยอมไปโรงเรียนบอก น้องลูกแก้วต้องรักตัวเอง ภาคภูมิใจตัวเอง รักคุณพ่อคุณแม่นะ ไปเรียนเถอะ ปรากฏว่าอีกสักพักหนึ่งครับ น้องลูกแก้วก็เขียนจดหมายมาหาผม พอเริ่มเขียนได้บอก คุณลุงดนัยครับ คุณเดี๋ยวผมมองไม่เห็นนะครับนิดเดียว เขียนบอกว่าขอบคุณครับที่ทำให้หัวใจผมเป็นหัวใจสีขาว น้องลูกแก้วเขาก็คือพอคนเราอ่ะพอเรารู้ถึงคุณค่าตัวเองปั๊บเขาจะยอมรับตัวเองได้เขาก็ไปได้คือขาเขายังเขย่งเหมือนเดิม แต่เขาไม่อายที่เวลาที่โดนเพื่อนล้อนะครับอันนี้สำคัญ นะครับสำคัญมากๆแล้วก็คราวหลังเขาก็มาดักเจอนะฮะ เพราะว่าชีวิตของคนเราเนี่ยอยู่ได้ด้วยความหวังและกำลังใจ เราก็ต้องมีหน้าที่นะครับอย่างน้อยให้กำลังใจคนอื่นผมรักษาไม่เป็น ผมก็ต้องใช้วิธีการอย่างนี้นะครับแล้วอย่างที่เราบอกก็คือว่าทุกอย่างมันมีเหรียญสองด้านมันมีมีบวกมีลบกลางวันกลางคืนแล้วทุกอย่างก็จะผ่านไปมีชังมีชอบ มีที่เราพอใจไม่พอใจแต่ทุกอย่างผ่านหมดทุกอย่างเป็นอนิจจังหมด everything has an opposite จำแค่นี้ครับอยู่ตรงนี้รักษาความเป็นกลางของหัวใจไว้ให้ได้อยู่ตรงกลางๆชีวิตจะเบาสบายแล้วก็มีความสุขนะครับ อ่าทีนี้ข้อที่หนึ่งถามแล้วนะครับว่าอ่าเดี๋ยวผมขอขอลองเซอร์เวย์นิดเดียวครับอยากจะให้ทุกท่านรู้ว่าจุดแข็งของเราอยู่ที่ไหน อยากถามทุกท่านว่าตอนนี้เนี่ยเรารู้ตัวเองไหมครับว่าเราเป็นมนุษย์สมองซีกไหนครับซีกซ้ายหรือซีกขวา รู้ไหมครับไม่รู้อยากรู้ไหม อยากเพราะมันจะบอกเลยครับว่าเราควรจะใช้ชีวิตยังไง สมองแต่ละซีกไม่เหมือนกัน ผมทำมาหมดแล้วนะเจ็ดหมื่นกว่าคนเนี่ยเป๊ะ ไม่ใช่ไสยศาสตร์นะต้องแต่ต้องขออนุญาตท่านท่านคุณผอ.คุณหมอจรัสว่าขออนุญาตเปิดสมอง ชาวสารพีได้ไหมฮะวันนี้จะเปิดสมองนะครับ จะได้รู้จักตัวเองฮะ รู้จักตัวเองแล้วเราจะมีความสุขรู้จักตัวเองแล้วไปสังเกตคนในครอบครัวเราจะไม่เหมือนกัน ความเขาจะมีความต่างความชอบไม่เหมือนกันนะครับทุกท่านลองเอามือประสานกันอย่างนี้ครับ เอามือประสานกันนะครับใครที่นิ้วโป้งขวาทับนิ้วโป้งซ้ายยืนขึ้นครับ ขวาทับซ้ายนิ้วโป้งขวาอยู่ข้างนอกยืนขึ้นครับ อ่า อ่ายืนขึ้นยืนขึ้นไม่ต้องยกมือยืนขึ้นเฉยๆก็พอแล้วฮะเห็นแล้ว ท่านที่ยืนเนี่ยนะฮะ เคยสังเกตตัวเองไหมครับว่าเวลาที่เรารับรู้ข้อมูลข่าวสารผ่านทางอายตนะทั้งหก เรามีประตูในการเชื่อมโยงกับโลกใบนี้หกประตูภาษาจิตวิทยาเขาเรียกว่า sensory doors นะครับประตูในการเชื่อมโยงกับกับโลกใบนี้ภาษาธรรมะเรียกว่าอายตนะหกตาหูจมูกลิ้นกายใจ รับรู้ข้อมูลข่าวสารปั๊บสมองซีกไหนทำงานก่อนฮะซ้ายหรือขวา ขวา พี่ยอดบอกว่าขวานะฮะคุณอ้อใช่ไหมฮะขวาขวาหรือซ้ายครับ ซ้าย ข้างหลังนะฮะ ขวา ท่านที่นั่งนะฮะซ้ายหรือขวาครับ ซ้าย คุณคุณหมอนะฮะ ซ้ายนะครับ ยอมรับไหมครับว่าเราไม่รู้จักตัวเองยอมไม่ยอม ถ้ายอมจะทำให้ผมมีความสุขในการบรรยายเล็กน้อย ที่ทำให้คนให้ที่ทำให้คนรู้ว่าเนี่ยเราเรียนอะไรกันเยอะมาเยอะแยะมากมายแต่ปรากฏว่าเราไม่รู้จักเรียนรู้เกี่ยวกับตัวเองเลย แล้วเราจะมีความสุขได้อย่างไรครับ ถามแค่นี้สั้นๆรู้ที่รู้ไปเยอะแยะมากมายรู้ไปทำไมครับ ถ้าไม่รู้ตัวเอง ก็บอกว่าลืมอะไรก็ลืมได้นะครับอย่าลืมลืมเนื้อลืมตัวรู้อะไรก็ไม่สำคัญเท่ากับรู้จักใจตัวเองสำคัญมากท่านที่ยืนนะครับรับรู้ข้อมูลข่าวสารปั๊บสมองซีกซ้ายทำงานก่อน เป็นมนุษย์คนละสปีชีส์คนละสายพันธุ์กับท่านที่นั่ง ซึ่งสมองซีกขวาทำงานก่อนแต่ว่าอยู่ร่วมกันได้นะครับเชิญนั่งนะครับ เนี่ยมันจะบอกเลยครับมันจะต่างกันจริงๆผมจะมีสไลด์เซตหนึ่งเลยนะครับบรรยายสามชั่วโมงเรื่องสมองผมบรรยายเรื่องสมองเนี่ยต้องบอกว่าในในแพทย์